ตอนนี้ซอมบี้กำลังออกไปทำธุระส่วนตัวนอกบ้าน นางซอมบี้กำลังออกไปทำธุระส่วนตัว นางบอกว่านางปวดฉี่แต่นางไม่ค่อยฉี่ในบ้านนะครับ นางจะไปฉี่นอกบ้าน ผมเปิดประตูไว้ เดี๋ยวดูว่านางกลับมาหรือยัง นี่ซอมบี้เขากำลัง ทำธุระส่วนตัวอยู่ คุณพ่อแอบมาดูเขา คือตอนนี้เขาไปทำธุระส่วนตัวเขา เห็นแล้วกลับมาแล้วว่าไง กลับมาแล้วเหรอลูกโอ้ กลับมาแล้วเหรอ กลับมาแล้วเหรอ ไปทำอะไรมา ไปทำธุระส่วนตัว อืม ไปทำธุระส่วนตัวเลย ไปฉี่เหรอ แล้วทำไมไม่ฉี่ในบ้านล่ะ คือหมาต่างจังหวัดเขาจะไม่ค่อยฉี่ในบ้านครับ คือเขาจะไปฉี่นอกบ้าน โอ้ดูหมอก หมอกเต็มเลย วันนี้หมอกลงซอมบี้บอกว่าอากาศดีมาก ซอมบี้ก็เลยแบบ มาแบบ มาสูบอากาศบริสุทธิ์ <laughs> ซอมบี้ ซอมบี้ไม่เคยยิ้มเลยอะ ซอมบี้ยิ้มอะ อยากเห็นซอมบี้ยิ้มบ้างอะ ยิ้มดิ ซอมบี้ลองยิ้มดิ ยิ้มให้คนชมหน่อย ยิ้ม ยิ้มหน่อยดิ อืม ซอมบี้ สาวซอมบี้ สาวซอมบี้เขา นี่เขาไปชิ้งฉ่องมา แล้วเขากำลังจะมา บ้าน ผมก็เลย เตรียมอาหารให้เขา เขาก็ยังแบบเจียมเนื้อเจียมตัวอยู่ เบื่อซอมบี้หรือยังนะ นะ เบื่อซอมบี้ยังนะ สาวซอมบี้ หอมไง หอมทีดิ โอ้ ดูเขาทำหน้าตาดิ เราจะโอกันนานไหมเนี่ยฮะ ไปเข้าไปทานข้าวไป เข้าไปทานข้าวพ่อเตรียมไว้ให้แล้ว อืมอืมไปทานข้าว เร็ว ตอนนี้ทุกๆวันซอมบี้ ผมก็จะไม่บังคับเขาให้อยู่แต่บ้านนะครับผมผมว่าเขาน่าจะ ชอบอิสระมากกว่า แต่คือเขาก็จะดูแบบไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนี่เวลาเขาจะมาที่บ้านนะเขาก็จะ ดูกล้าๆกลัวๆยังไงไม่รู้แต่เดี๋ยวนี้พอเวลาผมตื่นมาเนี่ยเขาเขาก็เอามือมาจับมือผม ดูมือซอมบี้ดิ เล็บนางยาวนะเนี่ย รองเท้าไม่ยอมใส่ รองเท้าไม่ยอมใส่ด้วยดิ คือหมาต่างจังหวัดจะเป็นอย่างนี้ อ๋อ <laughs>